บุญกุศลวาสนาของท่านจะกลับมา บารมีเทพหนุนดวง ดูดวงของราศีเมษปี สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด กินน้ำพริกถ้วยเก่า สุภาษิตโบราณกล่าวไว้ว่า น้ำพริกถ้วยเก่า จะได้ภรรยาคนเดิมกลับมา จะมีข่าวดี เจริญรุ่งเรืองทำให้ท่านประสบความสำเร็จ น้ำพริกถ้วยเก่าบ่งบอกถึงว่าท่านกลับมาได้ใช้อีกครั้ง เปรียบดังธุรกิจการงานการเงินของท่าน จะมีข่าวดีกลับมาก็คือคนที่รักท่าน คนที่คอยปกปักคุ้มครองรักษาคนเก่า ถึงแม้ท่านจะพลาดพลั้งผิดต่อเขาไป ก็ยังกลับมาช่วยเหลือค้ำชู ธุรกิจการงานการเงินที่ท่านเคยผิดพลาดพลาดพลั้งไปในปีนี้ จะเริ่มกลับมา โดยที่ไม่หวังผลตอบแทนใดทั้งสิ้นที่ท่านเคยทำผิดพลั้งไปแล้ว การเซ็นสัญญาการต่อรองมันพลาดไปแล้ว มันจะเริ่มกลับมา ปีนี้น้ำพริกถ้วยเก่ากลับมาแน่นอน อำนาจบารมีวาสนา สิ่งศักดิ์สิทธิ์ดวงชะตาตกตำแหน่งบุญกุศลวาสนา ใครบางคนจะเข้ามาช่วยค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษา คนรักเก่าก็ได้ คนที่ทำให้ท่านรู้สึกดีนะครับผม ตกตำแหน่งที่ดีนะครับ หรือเพื่อนเก่า คอยสนับสนุนค้ำชูทำให้ท่านเจริญรุ่งเรืองได้มองหาค้นพบอะไรบางอย่าง สุขสมสมหวังดังใจหมาย ชะตาราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดี ดวงชะตาเจริญร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทอง เงินทองไหลมาเทมาเข้ามาอย่างแรงเข้ามาอย่างจัง เทพเทวดาปกปักคุ้มครองรักษาให้ท่านเก็บเงินอยู่ ให้ท่านเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงิน ท่านจะร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทองดวงชะตาช่วงนี้นะครับ จะหนุนนำเป็นพิเศษ จะทำอะไรจะราบรื่นประสบสำเร็จเป็นไปได้ด้วยดีนะครับ สิ่งที่ท่านคาดหวังเอาไว้สมหวังดังใจหมายแน่นอน เจริญรุ่งเรือง การงานการเงินมีการยืนหยัดต่อสู้แข่งแย่งชิงดี อำนาจบารมีวาสนา เพราะฉะนั้นท่านไม่ควรที่จะต้องไปเสนอให้ใครฟังนะครับ ทำด้วยตัวท่านนะครับ จัดแจงกับทุกสิ่งทุกอย่าง แล้วท่านจะประสบสำเร็จนะครับ เหรียญทองจะบังเกิดขึ้นแก่ตัวท่านนะครับ ช่วงชะตาช่วงนี้อาจจะนะครับ ซื้ออะไรบางอย่างที่มีคุณค่า เพื่อจะมาประดับบารมี เพราะบุญบารมีของท่านกำลังจะส่งเสริมหนุนนำดวงชะตา ทำให้ท่านประสบสำเร็จในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงิน จะมีมีใครบางคนเข้ามาแนะนำตัวให้เขารู้จักนะครับ ท่านควรที่จะต้องเปิดรับกับปัญหาต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการงานการเงินความรักเปิดรับนะครับ เปิดรับสิ่งดีๆ สิ่งไม่ดีอย่ารับนะครับ ความสุขความเจริญจะบังเกิดขึ้นแก่ตัวท่าน บารมีปู่ท้าวเวสจะปกปักคุ้มครองรักษา สิ่งดีๆจะบังเกิดนะครับ ร่ำรวยด้วยทรัพย์สินทอง ดวงชะตาในช่วงนี้นะครับผมอาจจะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยเข้ามาตักเตือนในโชคชะตา อย่างเช่นนะครับ ดวงชะตามันฟุ้งเฟ้อเกินไป มันยินดียินร้ายเกินไป เพราะฉะนั้นโชคชะตาของท่านอาจจะมีเรื่องราวต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการฝันบอกกล่าวเรื่องราวต่างๆ ทำให้ท่านต้องระแวดระวังกับทุกสิ่งทุกอย่าง ความสุขความเจริญจะบังเกิดขึ้นกับตัวท่าน ยินดีปรีดาสุขสันต์หรรษาประสบความสำเร็จจะบังเกิด นะครับการยืนหยัดต่อสู้แข่งแย่งชิงดีนะครับผมอุปสรรคจะเข้ามาเพียงเล็กน้อยแค่เล็กน้อยจริงๆนะครับสิ่งดีๆจะบังเกิดนะครับผมเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่ง นะครับดวงดาวแห่งความประสบความสำเร็จกำลังจะเข้ามาแล้วเทพคุ้มดวงนะครับผมอย่าทำผิดศีลเป็นใช้ได้ ดวงชะตาตกตำแหน่งความร่ำรวยเงินทองโชคลาภเงินทองเข้ามาอย่างเต็ม จะทำอะไรก็ดวงใหญ่ จับอะไรเป็นเงินเป็นทอง ร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทอง แสงสว่างส่องมาที่ตัวท่านแล้ว อำนาจบารมีวาสนาเข้ามาเต็มเปี่ยมเปี่ยมล้นแต่เรื่องบางอย่างต้องรีบแก้ไข ถ้าไม่แก้ไขอาจจะบานปลาย ดวงชะตามีการชิงไหวชิงพริบต่อสู้แข่งแย่งชิงดีอำนาจบารมีวาสนาเป็นเรื่องปกติของโชคชะตาของคนดวงใหญ่ ยิ่งใหญ่เท่าไหนท่านก็ต้องเจอศัตรูที่แข็งแกร่งมากยิ่งขึ้น การมองการไกลถึงอนาคต บุญกุศลวาสนาท่านจะได้ต่อสู้ยืนหยัดด้วยตัวท่านเอง แต่ถ้าสิ่งเหล่านั้นเข้ามา ปัญหาต่างๆก็ต้องมุ่งมั่นเอาจริงเอาจัง ไม่ตรงไปข้างหน้าไม่ได้ก็เดินอ้อมเอาก็ขึ้นอยู่กับความสามารถ สิ่งต่างๆที่บังเกิดขึ้นกับตัวท่านมันเกิดความเร่าร้อน ความร้อนแรงเกิดขึ้นในโชคชะตา เรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้นทำให้ท่านรู้สึกย่ำแย่ รู้สึกท้อถอยรู้สึกว่าไม่อยากจะมีอะไร นะครับไม่อยากจะมีอะไรการเปลี่ยนแปลง แต่ยังไงก็แล้วแต่ นะครับการยืนหยัดต่อสู้ก็ไม่มีสิทธิ์เลือก ท่านต้องสู้กับอุปสรรคผู้คนเยอะแยะมากมายนี่คือดวงชะตาของท่าน ดวงชะตาของท่านตกตำแหน่ง ร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทองเสือใหญ่อำนาจบารมีโชคเข้าเงินทอง เงินทองไหลมาเทมาผสมเด็จสุขสมสมหวังดังใจหมาย ข่าวดีบังเกิดขึ้นในโชคชะตา สิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยปกปักคุ้มครองรักษา ดวงชะตารับทรัพย์หรือโชคสมหวังดังใจหมายตกตำแหน่งเศรษฐี จะร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทองไปไหนก็มีแต่คนรักมีแต่คนเมตตา ประสบความสำเร็จร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทอง บอกใครว่า ดวงชะตาของท่านกำลังจะเปิดถูกต้องแล้วครับ ดวงชะตาของท่านกำลังจะเปิด จะร่ำรวยเป็นเศรษฐีเงินล้านอยู่ในชะตา ด้วยบุญกุศลวาสนาที่ท่านเคยสร้างไว้ในอดีตชาติจะมาส่งผลหนุนนำดวงชะตาทำให้ท่านดวงชะตาเปิด รับทรัพย์โดยโชคสมหวังดังใจหมาย แต่การตั้งใจทำมาหากินเป็นจุดหลักของท่าน ท่านควรที่จะต้องโฟกัสเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆเรื่องราวที่ท่าน ที่จะประสบความสำเร็จ นะครับใฝ่หาความรู้เรียนรู้เรื่องราวใหม่ๆนะครับจัดแจงกับทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ในศีลธรรม ดวงชะตาของท่านจะได้รวยกันยาวๆ ไม่ใช่รวยวันนี้พรุ่งนี้จน เพราะว่าดวงชะตาควรหมั่นสร้างความดีคุณงามความดีนี่แหละจะเป็นเกราะคุ้มกันคอยปกปักคุ้มครองรักษาทำให้ดวงชะตาท่านเปิด นะครับผู้คนเยอะแยะมากมายหมั่นชมดวงชะตาของท่าน นะครับเขาเห็นในดวงชะตาของท่านรู้สึกว่า แม่มันดีเกินหน้าเกินตานะครับก็อยากจะได้ไม่ใช่คนในลักษณะอิจฉาให้ร้ายแต่ว่าเขาอยากจะได้แต่ว่ามีจิตใจอบอ้อมอารีเป็นเรื่องปกติของมนุษย์โลกเรา เพราะฉะนั้นท่านควรที่จะต้องทำตัวเป็นเยี่ยงอย่างในเมื่อดวงชะตาของท่านยิ่งใหญ่ ครับองค์เทพหนุนนำดวงชะตาเจริญรุ่งเรืองประสบความสำเร็จเศรษฐีเงินล้านอยู่ในชะตา ร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทองนะครับผมเฮงเฮงเฮงรวยรวยรวยต่อจากนี้ไปดวงชะตาตกตำแหน่งความรัก ไปไหนก็มีแต่คนรักมีแต่คนเมตตาผู้ใหญ่รักผู้ใหญ่หลงผู้ใหญ่เอ็นดูมอบงานใหญ่ให้แก่ท่าน ประสบความสำเร็จในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินท่านจะทำอะไรจะเฮงไปหมดนะครับจับทองเป็นทองจับเงินเป็นเงิน นะครับจับสิ่งไหนก็เปลี่ยนเป็นมูลค่า ร่ำรวยด้วยทรัพย์สินทองอยู่ในเกณฑ์ชะตาที่ดีที่รวย นะครับผมประสบความสำเร็จ ดวงชะตาตกตำแหน่งความสุขสมสมหวังดังใจหมายแต่มีอะไรบางอย่างทำให้ท่านขัดหูขัดตาทำให้ท่านรู้สึกย่ำแย่ คนคนนั้นควรที่จะต้องหลีกหนีไปให้ไกล หรือว่าท่านหลบหลีกเขาให้ได้ อำนาจบารมีวาสนาเกิดขึ้นในปีนี้ สุขสมสมหวังดังใจหมายเจริญรุ่งเรืองการตัดสินใจอย่างเด็ดขาดลาภลอยโชคใหญ่จะเข้ามา ความเจริญรุ่งเรืองมีการเปลี่ยนแปลงแต่ทุกสิ่งทุกอย่างมันเหมือนกับโดนกรอบรอบล้อมเอาไว้ ทำให้ท่านรู้สึกอึดอัดจะไปไหนก็ไปไม่ได้เหมือนนกอยู่ในกรงทองทำให้ท่านรู้สึกอึดอัด ฟ้าผ่าลงมาทำให้ท่านรู้สึกเปลี่ยนแปลง สิ่งดีๆจะบังเกิดขึ้นกับตัวท่านการตัดสินใจเกิดขึ้นในโชคชะตาเร็วๆนี้ บุญกุศลวาสนาทำให้ท่านรู้สึกสับสน ใครบางคนที่ท่านรักมากที่สุดจะมีการเปลี่ยนแปลงอย่างก้าวกระโดด เข้ามาสนับสนุนค้ำชูหนุนนำดวงชะตา สุขสมสมหวังดังใจหมาย เริ่มต้นประดิษฐ์ประดอยตำแหน่งหน้าที่การงานการเงิน จะมีข่าวดีเกิดขึ้น แล้วรู้สึกถอนลมหายใจ ถ้าเหนื่อยมากก็ปล่อยวางกับทุกสิ่งทุกอย่างมุ่งมั่นมุ่งตรงเอาจริงเอาจัง ประสบความสำเร็จสมหวังดังใจหมาย ประหัตประหารอย่างบ้าระห่ำ ก็คือทำงานอย่างจริงจัง การตัดสินใจอย่างเด็ดขาดเด็ดเดี่ยวห้าวหาญทำให้ท่านรู้สึกว่าอยากจะพักผ่อนบ้างแล้ว อะไรบางอย่างที่ทำให้ท่านรู้สึกเข้มแข็งท่านควรที่จะต้องอยู่กับสิ่งนั้น เรื่องราวต่างๆทำให้ท่านพัฒนาเป็นไปได้ด้วยดีอย่างก้าวกระโดดพลิกผันเปลี่ยนแปลง โชคลาภเงินทองบารมีวาสนาโชคลาภครั้งใหญ่จะเข้ามา รางวัลที่หนึ่งเกิดขึ้นในโชคชะตาทำไมจะเป็นไปไม่ได้ สิ่งดีๆกำลังจะหนุนนำดวงชะตานำพาโชคลาภเงินทองเข้ามา ความอุดมสมบูรณ์แช่มชื่นราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดีไม่ว่าจะเป็นความรักหรือว่าเรื่องตำแหน่งหน้าที่การงานการเงิน ดวงชะตารับทรัพย์โดยโชคสมหวังดังใจหมาย จะเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงาน สิ่งดีๆกำลังจะเข้ามา เทวดาบันดาลโชค รับทรัพย์โดยโชคสมหวังดังใจหมาย จะมีข่าวดี ข่าววิวาข่าวมงคล ข่าวสัญญาณดีกลับมาถึงตัวท่าน เรื่องราวร้ายๆเจ็บปวดรวดร้าวมาลายหายไปสิ้น สิ่งดีๆกำลังจะเข้ามา โชคลาภเงินทองเลขเสี่ยงเข้ามาประเดประดัง มีเรื่องราวต่างๆทำให้ท่านครุ่นคิด แต่ยังไงก็แล้วแต่ท่านเป็นเพียงแค่ครุ่นคิดเพียงเรื่องเล็กๆน้อยๆ จัดแจงกับทุกสิ่งทุกอย่าง และความสุขความเจริญจะบังเกิดขึ้นกับตัวท่าน ดวงชะตาของท่านกำลังจะเปลี่ยนไป เทวดาหนุนนำดวงชะตา แม้ว่าเทวดาบางองค์จะฉุดขาท่านอยู่ แต่ยังไงก็แล้วแต่ก็มีเทวดาที่คอยหนุนนำช่วยเหลือ คอยปกปักคุ้มครองรักษา แนะนำโชคลาภเงินทองบารมีให้แก่ท่าน ไม่ว่าท่านจะติดต่อการงานการค้าใด ท่านจะเจอผู้อุปถัมภ์ อุปถัมภ์ค้ำชูหนุนนำดวงชะตา แนะนำในทางที่ด้านที่ดีให้แก่ท่าน ความสุขสมหวังดังใจหมายบังเกิด รับทรัพย์โดยโชคเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงิน งานเข้ารวยไม่รู้ตัว ต่อแต่นี้ไป ดวงชะตาของท่านจะมีการต่อสู้แข่งแย่งชิงดี มีการชิงไหวชิงพริบ ใครบางคนจะอิจฉาให้ร้ายใส่ร้ายป้ายสีเป็นเรื่องปกติ อย่าไปใส่ใจ ด้วยบุญกุศลวาสนามีของเก่าของดีติดตามตัวท่านมา เจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงิน รับทรัพย์โดยโชค จะมีข่าวดี เรื่องเกี่ยวกับการทรัพย์สินนะครับ ทรัพย์สินจะค้าขายได้นะครับ ไม่ว่าท่านจะขายที่ดิน เจรจาต่อรองหรือขายบ้านอสังหาริมทรัพย์ งานใหญ่ๆท่านจะทำได้ เรื่องราวเล็กๆก็จะได้ ติดต่อการงานเจรจานะครับ ไม่ว่าจะเป็นค้าขายระดับเล็กนะครับ ค้าขายนะครับ ข้าวมันไก่ ข้าวมันไก่ทอดนะครับ ขายอะไรเล็กๆนะครับ ติดต่อการงานการค้าท่านจะขายคล่อง เจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงิน บารมีปู่ท้าวเวสสุวรรณปกปักคุ้มครองรักษา ดวงชะตาอยู่ในเกณฑ์ชะตาที่ดี รับทรัพย์โดยโชค ขอให้ท่านพบกับความสุขความเจริญ ทำอะไรก็สมดังปรารถนา ชาวราศีเมษทำอะไรในปีนี้ไอ้เฮงเฮงรวยรวยปังปัง บารมีเทพหนุนดวงให้รวย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อรอรับชมคลิปใหม่ๆครับ สวัสดีครับ